สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานในที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะนะคะค่ำคืนนี้เราจะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยเนื่องจากนะคะใกล้จะสิ้นปีแล้วใช่ไหมเราก็เลย อัญเชิญนะคะอาองค์พญายมราชนะคะมานะคะชื่อของท่านมาเปิดแล้วก็มาเปิดทางให้กับทุกคนนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวปีใหม่กับปีเก่าทำอะไรก็ให้ระวังหรือว่าเตือนสติทุกคนด้วยนั่นเองนะคะไปในตัวมาค่ะนี่คือสารจากท่านพญายมนะคะขออนุญาต สารจากท่านพญายมนะคะท่านต้องการสื่ออะไรกับคุณนะคะนี่คือสารจากท่านพญายมนะคะท่านต้องการสื่ออะไรกับคุณนะคะ ท่านมองเห็นสิ่งใดในตัวคุณท่านถึงอยากจะสื่อสาร นะคะท่านอยากจะสื่อสารกับคุณในเรื่องใดคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโลกใบใหม่ชีวิตใหม่ๆนี่คือเป็นนิมิตหมายที่ดีนี่ท่านท่านมาโปรดพวกคุณที่ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์คุณจะได้เจอคลิปนี้นี่ท่านลงมาโปรดคุณนะคะนี่คืออะไรคะ The World The World คือโลกใบใหม่ของคุณนับตั้งแต่เดือนหนึ่งนี่คือเดือนที่หนึ่งค่ะหนึ่งเดือนนะคะนิมิตหมายที่ดีนี่คือหนึ่งไม้เท้าโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินการงานเอง The World คุณจะต้องมีมีได้รับการเดินทางโชคลาภใหม่ๆนะคะจากต่างชาติต่างแดนนะคะหรือธุรกิจใหม่ๆที่คุณจะทำนั่นเองนี่คือ The World ทุกคนแล้วก็นี่คือหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเดือน ไม่ภายในหนึ่งเดือนคุณจะมีโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนั่นเองหรือว่าเดือนหนึ่งนั่นเองนะคะนิมิตหมายที่ดีทุกคนทุกคนรู้ไหมไพ่ The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายไพ่ที่ใบที่เจ็ดสิบแปดของไพ่ทาโร่เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ปิดใบสุดท้ายนะคะใบที่เจ็ดสิบแปดของไพ่ทาโร่แล้วก็นะคะแล้วก็ธาตุไฟอันนี้นะคะไม้ก็คือธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็คือหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเลขหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนท่านมองเห็นสิ่งใดในตัวคุณณในเวลานี้ท่านถึงมาบอกกล่าวคุณ นะคะใครที่มาดูอันนี้เราบอกว่าคุณต้องมีบุญสัมพันธ์กับท่านที่แท้จริงท่านถึง จะดลใจให้คุณได้มาเจอคลิปนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน ท่านเห็นศักยภาพที่คุณมีการพัฒนาตัวเองนะคะท่านท่านมองเห็นเลยว่าคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองไม่อ่อมไม่ยมแล้วสิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณ ท่านจะมอบเงินทองให้คุณหกเหรียญนั่นเองทุกคนนี่คือหกเหรียญนะคะท่านมองศักยภาพในการหาเงินคุณไม่ยอมท้อไม่ยอมท้อแท้ต่อโชคชะตาและสิ่งที่ท่านมองเห็นคุณณตอนนี้คือคุณกำลังจะมีโชคค่ะนี่คือหกเหรียญบางคนจะมีโชคโชคอะไรก็เราไม่รู้แต่คุณจะได้รับเงินได้รับโชคนั่นเองนะคะถ้าใครนะคะไปยืมอะไรหรือว่าช่วงนี้คุณมีโชคอยู่แล้วแหละเพราะว่าช่วงปีใหม่จะมีโบนัสมีนู่นมีนี่หกเหรียญท่านมองว่าคุณกำลังจะมีโชคนั่นเองหรือว่าท่านเองอยากจะให้โชคคุณก็ได้นะคะคุณรวยแล้วคุณได้ทรัพย์ได้โชคมาแล้วอย่าลืมแบ่งปันนะคะแปลอีกนัยยะสำคัญหนึ่งก็คือคุณอย่าลืมแบ่งปันเล็กๆน้อยๆทำบุญทำทานนะคะช่วงปีใหม่ก่อนปีใหม่ที่คุณได้แล้วคุณก็เอาไปทำบุญทำทานหยอดเหรียญห้าบาทสิบบาทหนึ่งบาทก็ได้บุญเหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะต่อค่ะ The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านคุณเป็นลูกรักของท่านนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะเราบอกเลยนะคะคุณเป็นลูกรักของท่านคุณมีสายสัมพันธ์สายยานพิเศษกับพญายมราชนั่นเองเราบอกเลยเพราะว่าขึ้น The High Priestess The High Priestess คือราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์เป็นแฟนกับ The Death เป็นสามีภรรยากับ The Death แต่ละไพ่ Major Arcana เขาจะมีตัวตนที่แท้จริงเหมือนราชินีพระจันทร์เนี่ยค่ะเราเรียกว่าราชินีพระจันทร์ The High Priestess เขาเป็น นะคะเขาเป็น นางฟ้าเห็นไหมนะคะคุณอาจจะเคยเป็นลูกรักของพญายมราชนั่นเองมีบุญสัมพันธ์กับท่านถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะท่านเลยโปรดคุณนะคะสิ่งที่ท่านมาโปรดคุณก็คือท่านเมตตาคุณนั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงต่อคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณถ้าคุณฝันเห็นอะไรช่วงนี้คุณแต่มีแต่โชคแต่ลาภแม้ว่าคุณจะนอนบนฟูกที่นุ่มนวลนะคะแต่ก็มีทั้งหอกมีทั้งไม้เท้ามานั่นเองคุณนี่คือเก้าเหรียญท่านจะให้โชคคุณร่ำรวยนะคะสิ่งที่ท่านมองเห็นคุณในอนาคตนะคะคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะสวยคุณจะสง่าถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้ภรรยาหรือว่าแฟนที่สวยที่สง่านั่นเองนะคะแต่คุณที่มีครอบครัวผู้ชายที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ภรรยาคุณจะนำโชคลาภมาให้ ภรรยาของคุณเป็นลูกรักของพญายม มีบุญสัมพันธ์กับพญายมนั่นเอง เราบอกตรงๆแบบนี้ล่ะค่ะ และนี่คือเก้าเหรียญ สิ่งที่ท่านมองเห็นในตัวคุณ คุณคือคนมั่งคั่งร่ำรวย คุณอนาคตปีหน้าหนึ่งเดือนเนี่ยท่านมาบอกเลยโลกใบใหม่ของคุณจะเกิดขึ้น คุณคือลูกรักพญายม รวย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยจุกๆ นี่คือปีหน้าฟ้าใหม่ มันได้เผาผลาญชีวิตของคุณแล้วปีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คุณเห็นไหมคะ ร่างผู้ชายกับร่างผู้หญิงนะคะ ถ้ามองดีๆ คุณจะสังเกตหรือไม่ต่อคะนะคะ สิ่งที่ท่านมองเห็นในตัวคุณนะคะ คือความร่ำรวยรวยแล้วก็สวยด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณรอเลย วาสนาคุณมาถึงแล้ว คุณจะได้ภรรยาที่รวยนั่นเองนะคะ หกไม้เท้า ก็คุณค่ะ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จชื่อเสียงอันโด่งดังจะนำพาท่านมองเห็นว่านะคะ ในปีหน้าอนาคตปีหน้าฟ้าใหม่ คุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตาม ชื่อเสียงคุณจะโด่งดังกังวานมีแต่คนยกยอปอปั้น ชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลมีแต่คนชื่นชมในบารมีของคุณ เดินไปไหนก็จะได้รับแต่คำแซ่ซ้องบารมี แซ่ซ้องในการชื่นชม สมมุติว่าคุณกลับบ้านปีใหม่นี้ คนก็จะชื่นชมว่า อุ๊ย ทำไมคุณเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ คุณให้เงินพ่อแม่มีแต่คนอยากเป็นไอดอลเหมือนคุณแบบนี้ค่ะ นี่คือยกตัวอย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นในตัวคุณนะคะ มาต่อกันค่ะ สี่ถ้วย คุณเห็นม้าไหมคะนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือสี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่าง รอนิดนึงนะคะ คุณรู้จักรอ เมื่อคุณรอให้เป็นเย็นให้พอนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย จิตใจคุณบางทีมันก็นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเชื่อเหอะ ท่านมาประทานพร ท่านบอกว่าให้คุณใจเย็นๆ บางคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะอารมณ์อารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนชาวธาตุไฟ ยิ่งใครเป็นชาวธาตุไฟนะ เราบอกเลยว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ร้อนในเวลานี้นะคะ ท่านมองเห็นสิ่งใดในตัวคุณ ท่านมองเห็นว่านะคะ อีกไม่นานชีวิตคุณจะมีแต่ความรุ่งเรือง แต่คุณอย่าใจร้อนแค่นั้นเองนะคะ รู้จักรอนะคะ รู้จักยอมรับ รู้จักการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกสิ่งเข้ามาคือการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงให้เราได้ดีขึ้น ทางด้านจิตใจอารมณ์ของเรา นั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือ King of Swords ท่านมองเห็นว่าคุณมีความสามารถ คุณคือทหารเอกของของท่าน หรือนะคะ นี่คือ King King ถือดาบ ความสำเร็จความมุ่งมั่นของคุณ ท่านมองเห็นณในเวลานี้ สิ่งที่ท่านมองเห็นคือชัยชนะในตัวคุณ ถึงคุณคิดว่าคุณไม่ชนะใครเลย แต่คุณชนะใจตัวเองในทุกๆวันก็พอแล้ว นั่นเองคุณตื่นมาแล้วคุณขอบคุณตัวเอง นี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่หลวง คุณตื่นขึ้นมาคุณมีลมหายใจ นั่นคือชัยชนะอันดับแรกที่ใครๆต่างก็ไม่ล่วงรู้ ต่างก็มองข้ามชัยชนะเล็กๆน้อยๆ จงจำไว้ชัยชนะเล็กๆน้อยๆ มันคือชัยชนะที่อาจจะยิ่งใหญ่ในอนาคต และนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวัง สิ่งต่างๆ จะนำพาให้คุณได้ชนะอุปสรรคต่างๆ คุณมีดาบนะคะ ดาบอาคมนะคะ ที่นะคะ ท่านคอยผลักดันช่วยเหลือคุณตลอดเวลา เพราะว่าคุณเป็นทหารเอกของท่าน ถ้าคุณไม่ได้เป็นทหารเอกของท่าน คุณก็เป็นลูกรักของท่านนั่นเองนะคะ ทุกคน ต่อค่ะ สิบดาบ ด้วยความมานะพยายามของคุณนี่คือสิบดาบ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจบลงเร็วมาก ภายในสิบวันนี้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะจบลงด้วยนะคะ ด้วยที่คุณสั่งสมมา ด้วยประสบการณ์ ด้วยคุณเป็นราชาถือดาบ การตัดสินของคุณ ปัญหาทุกอย่างจะแคล้วคลาดและจบลงอย่างง่ายดายภายในสิบวันนี้ ภายในสิบวันนี้ ชีวิตใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย ชัยชนะของคุณราชาถือดาบนะคะ ปราบมารปราบทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านปราบอุปสรรคปัญหาต่างๆ ให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ณ ในเวลานี้ท่านมองเห็นความสำเร็จของคุณนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณจะจบลงภายในสิบวันนี้ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน นี่คือเหล่าบริวารนะคะ ที่ท่านคอยคุ้มครองคุ้มภัย ท่านบอกว่าต่างทุกคนต่างเฝ้ามาเตรียมเฉลิมฉลอง เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณ นี่คือเจ็ดถ้วยเตรียมรางวัลแห่งผู้ชนะ คุณดูดิคะ นี่คือใครคะ เหมือนเทวดามาแซงซองนะคะ พรหมเทพทั้งหลายนะคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่คุณแรกเกิดคุณก็มีรางวัลแห่งชีวิต นี่คือชีวิตใหม่ของคุณเจ็ดถ้วยรางวัลที่สวยงาม คุณเกิดมาคุณก็พกพาโชควาสนามาแล้ว นี่ค่ะ นี่คือ The High Priestess ที่คลอดลูกออกมานะคะ เหล่าบริวารนางฟ้าต่างๆ หรือว่าเบื้องบนเบื้องล่างต่างมามอบรางวัลให้คุณ คุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่นั่นเองทุกคน นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณนั่นเองนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ คุณมีสายยานพิเศษกับท่าน นั่นเองนะคะ มีสายสัมพันธ์พิเศษคุณเห็นไหม คุณมีสายสัมพันธ์ มีสายยานพิเศษกับท่านพญายมนะคะ ถ้าท่าน ถ้าคุณไม่มีสายยานพิเศษกับท่าน คุณจะไม่เจอคลิปนี้ เราบอกแล้วนะคะ เราพูดเลยนะ The Moon นะคะ ไม่ว่ากลางคืนนะคะ กลางวันกลางคืนท่านจะมาคอยคุ้มครองเป็นนะคะ The Moon เป็นไฟฉายเป็นแสงสว่างส่องให้คุณได้คุณมีปัญหาแม้ว่าคุณสู้รบกลางคืนนะคะ ในงานช่วงกลางค่ำกลางคืน ท่านก็จะมาเป็นไฟฉายส่องแสงสว่างให้กับคุณในยามค่ำคืนนั่นเองนะคะแม้ในยามค่ำคืนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็คือแรมแปดค่ำนั่นเองนะคะ ท่านก็มาปกป้องคุณนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนแรมแปดค่ำใครอยากตัดผมตัดได้เลยนะคะ ก่อนสิ้นปีนะนะคะ แล้วเอาไปลอยน้ำนะคะ ตัดชีวิตที่มีปัญหานะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณมีบุญญาณ คุณมีญาณพิเศษกับท่านจริงๆนะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราเปิดไปอ่ะ หัวใจเราเต้นตุบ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 แบบเหมือนเหมือนอ่าเลือดมันสูบฉีดแรงอ่ะ ทุกคนเราอธิบายไม่ได้ นี่คือเจ็ดเหรียญ เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามาเจ็ดนะคะ เจ็ดเหรียญ นี่คือเจ็ดถ้วยรางวัล เจ็ดเลขเจ็ด แล้วก็ The Moon The Moon ค่ำคืนแห่งเดือนมืดและเดือนดับ นั่นเองมาประสานกันเจ็ดเจ็ดนั่นเองนี่คือเจ็ดเหรียญนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเงินทองที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ รางวัลคุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินออม มันถึงเวลาของคุณนะคะ ท่านถึงต้องการสื่อสารกับคุณขนาดนี้ เพราะอะไรคะ เราถามต่อนะคะ ท่านถึงต้องการสื่อสารกับคุณมากขนาดนี้ มือเราก็สั่นไปด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคนนะคะ เพราะท่านอยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เพราะคุณคือถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นทหารเอก คุณต้องเรียนรู้นะคะ คุณต้องเรียนรู้ความเจ็บปวดเสียก่อน ท่านมาสอนให้คุณได้รู้ความเจ็บปวดนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งต่างๆ นี่คือแปดเหรียญ การงานของคุณก็จะเจริญรุ่งเรือง งานจะเข้ามา ท่านสอนให้คุณรู้จักทำงานเป็น แล้วเก็บเงินเป็นนั่นเอง นี่คือคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นทหารเอก คุณเหมือนท่านมาสอน เหมือนท่านมีญาณบารมีกับคุณที่เป็นผู้ชายนะคะ การงานของคุณนับจากนี้จะมีเงินเก็บเงินออมและเงินเข้ามาเหลือๆ แล้วคุณจะรู้จักว่า เอ้ย คุณค่าของเงิน เนี่ยค่ะ ท่านมาสอนคุณแล้ว เราคิดว่าถ้าคุณไม่ไม่เป็นเชื้อสายของท่าน คุณจะไม่เห็นแรนดอมนี้ และมีทั้งทหารเอก และเป็นทั้งลูกหลานของท่านด้วยซ้ำนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่า King of Pentacles นี้มันมาได้ยังไง มันมาได้เพราะมันล่วงมา แล้วเราก็ มันร่วงหงายแล้วแหละ แต่เรา เราคิดว่าตอนแรกเราจะไม่ให้ทุกคนเห็นนะคะ เราจะ เราจะคว่ำไม่ให้ทุกคนเห็น แต่ใจหนึ่งบอกว่าต้องเปิด เราก็เลยโอเค ในเมื่อเปิดก็เปิด เราก็เลยเปิด King of ท่านบอกว่า เราถามว่าเพราะอะไรนะคะ เพราะอะไร ท่านต้องการสื่อสารอะไรกับคุณ ท่านต้องการสื่อสารมอบทรัพย์สมบัติให้กับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ มันถึงจังหวะคุณคือทหารเอก ไม่ทหารเอก คุณก็คือลูก มีเชื้อสายสัมพันธ์กับท่านแน่นอน ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลย นี่คือคิงถือดาบ ท่านมอบความกล้าหาญของคุณ แล้วท่านมอบปัญญาให้กับคุณด้วย ปัญญานะคะ ในด้านหาเงินนะคะ คุณจะหาเงินเก่งขึ้น คุณจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง รวย รวยเหลือๆ รวยจุกๆ คุณมีอำนาจวาสนามากๆ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ท่านอาจจะเป็นนะคะ เอ่อ พ่อหรือว่าเป็นอะไรของคุณมาก่อน แล้วท่านจะมอบเงินให้กับคุณนะคะ หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวคุณจะมีแต่ความอบอุ่น รวย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยจุกๆ มีแต่เงินไหลนอง ทองไหลมานั่นเองนะคะ เดือน เดือนหน้าค่ะ เดือนหน้านะคะ แล้วมันจะมาเร็วมาก เพราะมันถึงจุดจบแล้วนะคะ เพราะอะไรท่านต้องการสื่อสารกับคุณ เพราะท่านอยากมอบ อยากให้คุณเห็นก่อนในเรื่องการเงิน อยากมอบให้คุณลงมือทำ ถ้าอุปสรรคปัญหาใดมันติดขัด ท่านจะปัดเป่าอุปสรรคปัญหานั้นให้กับคุณ แล้วท่านจะมอบความสำเร็จชัยชนะให้กับคุณทั้งด้านการนะคะ การงาน การเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ งานใหม่ๆ โลกใบใหม่ ท่านจะมอบงานธุรกิจใหม่ให้กับคุณด้วยนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือคิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญไม่ได้ออกนานแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะ พวกแบบใหญ่ๆอ่ะ พวกที่แบบด้านการเงินแล้วออกมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ ท่านอยากจะบอกอะไรสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ ท่านมามอบความแข็งแกร่งให้กับคุณนะคะ ท่านมามอบ The Strength ท่านมามอบความแข็งแกร่งให้กับคุณนะคะ ความเรียนรู้ ความแข็งแกร่ง Strength คือความแข็งแกร่ง ความเข้มแข็งนะคะ คุณได้ยาวิเศษนั่นเองนะคะ เหมือนสุมาอี้สอนลูกให้รู้จักทุกสิ่งทุกอย่าง ให้รู้ลูกรู้จักความอดทน นี่แหละค่ะ ท่านก็มาสอนให้คุณรู้จักความอดทน คุณมียายนี่สายยานพิเศษกับท่านแน่นอน และท่านสอนให้คุณได้รู้ความอดทน อดทนรอ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน และอยากบอกคุณให้คุณเตรียมตัวเมื่อคุณได้เห็นเร็ว คุณเตรียมรับ แล้วอยู่ในห้วงอารมณ์แห่งความสุข หัวเราะตลอดเวลา ยิ้มตลอดเวลา ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุข ชีวิตคุณจะมีแต่สารเอนโดรฟินขึ้นมานั่นเองนะคะ ห้าดาบนะคะ ความพ่ายแพ้ของคุณเนี่ยท่านมาสอนให้คุณได้รู้จักนะคะ ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งเกิดจากอะไรคะ ความเข้มแข็งเกิดจากความพ่ายแพ้ ความล้มเหลวที่คุณเจอมา ท่านสอนให้คุณได้เรียนรู้ความล้มเหลว เมื่อคุณถ้าคุณไม่ล้มเหลว คุณจะไม่รู้จักคำว่าเข้มแข็ง จริงไหมคะ หลายๆคนที่เคยล้มเหลวมา คุณจะไม่รู้หาวิธีเอาตัวรอด นั่นเองนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณนะคะ ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลย โอ้โห ทุกคนมีใบหนึ่งกระเด็นมา ปกติเราไม่หยิบนะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วย เตรียมตัวเฉลิมฉลอง ข้าวปลาอาหารชีวิตครอบครัวที่มันปลิวออกมาเลยอะทุกคน ปกติอะถ้ามัน ถ้ามันแบบปลิวออกมาแล้วมันคว่ำอะเราจะไม่หยิบเลยนะ แต่เนี้ยมันคว่ำแล้วเราเออมันปลิวแรงขนาดนี้แสดงว่าท่านอยากให้แบบเราเปิดนั่นแหละ ถ้าอันไหนปลิวแรงๆนะ เราถึงจะหยิบมาเปิดนะคะทุกคน นี่ค่ะนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ เราบอกแล้วว่าท่านมาสอนให้คุณได้รู้จักความล้มเหลว และท่านก็จะมอบความสุขให้คุณ ข้าวปลาอาหารเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆในชีวิตเลยค่ะนะคะ แล้วเราขอถามนะคะ ท่านมีบุญสัมพันธ์ นะคะ กับคุณในด้านใดนะคะ เราขอถามแบบนี้เลยค่ะ เราก็อยากรู้ โอ้โห พลังเดจาวูแรงมากนะคะ มือเราสั่นไปหมดเลยนะทุกคนที่เราเปิดเนี่ย เราบอกเลยตามความจริงเลยค่ะ ท่านมีบุญสัมพันธ์กันค่ะกับคุณค่ะ นี่คือสองไม้เท้า มีบุญสำคัญเป็นโลกคู่ขนาน ท่านต้องมาช่วยคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณคือนะคะ อาจจะเป็นลูกของท่าน หรืออาจจะเป็นลูกสะใภ้ของท่านนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ เพราะขึ้น The High Priestess นะคะ ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กับท่าน เราบอกแล้วนะ คุณถึงจะเจอคลิปที่ดีที่สุด พลังงานขึ้น Higher Self ที่ดีที่สุด สองไม้เท้า และท่านจะมอบสิ่งใดให้กับคุณ ท่านจะมอบธุรกิจการงานสิ่งใหม่ๆให้กับคุณ อย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าชาตินี้คุณจะมีแบบนี้ด้วยเหรอ นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือบุญสัมพันธ์ของท่านและคุณนะคะ ถ้วยนะคะ แปดถ้วยค่ะทุกคน คุณนะคะ เราบอกเลยคุณคือบริวารของท่าน บางคนเป็นบริวารของท่าน แปดถ้วย บางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอมานะคะ ที่ท่านให้ให้คุณมา มาอยู่เป็นภพภูมิบนโลกมนุษย์ บนสุวรรณภูมิครั้งนี้ ถามว่าท่านรักคุณไหม ท่านก็รักแต่ท่านมันถึงเวลาที่ท่านอยากให้คุณมาเกิดบนสุวรรณภูมิ ให้คุณได้เรียนรู้จิตวิญญาณของมนุษย์ ท่านก็ยอมสละลูกรักของท่านให้ให้มาเกิดบนโลกมนุษย์ ให้มาเจอสิ่งไม่ดีสิ่งดีหรือไม่ดี และในเวลานี้มันถึงจังหวะชีวิตที่คุณจะได้เจอสิ่งดีๆแล้ว นั่นเอง ท่าน ท่านรักคุณนะคะ ท่านยอมปล่อยให้คุณ มาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ในโลกสุวรรณภูมิแห่งนี้นั่นเองนะคะนะคะและท่านก็คอยดูคุณอย่างห่างๆและห่วงๆนะคะ เราเปิดไพ่โดยเราอ่านไปก่อนโดยเราไม่รู้เลยว่า ไพ่ใบต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นปาฏิหาริย์ไหมเราไม่คิดว่า คุณจะคือลูกของท่านเราลูกพูดไปลอยๆหรือว่านะคะแล้วแล้วคุณดูดิ คุณดู หัวใจจะวายหัวใจเราเต้นแรงมากเสื้อสูบฉีดแรงมากนะคะ ดี เอ็ม นะคะ ดี เอ็ม พี นั่นเองนะคะคุณคือนะคะแล้วท่านก็รักคุณมากถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณคือนะคะ The High Priestess เป็นลูกของอะไรคะ เป็นลูกของ The Empress มันถึงเวลาแล้วนะคะชีวิตของคุณนะคะมันถึงเวลาถ้าใครอยากมีลูกนะคะแต่งงานได้แต่งงานคุณจะมีเบบีจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ The Empress ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขหรือคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะชีวิตของคุณท่านปล่อยให้คุณมาเกิดและท่านก็คอยดูคุณนะคะและถึงจังหวะเวลาที่ท่านจะมอบความสุขให้ลูกท่านแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายคุณได้ทั้งอำนาจบารมีได้ความสำเร็จได้ชนะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆผู้หญิงท่านรู้ว่าการเป็นลูกผู้หญิงต้องเป็นอย่างไรนะคะท่านก็มอบความสุขเงินทองความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณทุกคนนี่คือและนะคะความสุขที่ท่านมองเห็นลูกลูกของท่านที่มีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนี่คือท่านอยากบอกคุณนะคะคุณมีสายสัมพันธ์คุณเป็นลูกของท่านเองนะคะ ทุกคน เป็นไงล่ะทุกคน ทุกคนนี่คือ The Hermit สิ่งที่ท่านมาบอกณวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือเรื่องจริง ทุกคนที่ท่านมาบอกนี่คือรูปร่างของท่านที่แท้จริงอุ้ยเราไม่อยากพูดแบบนี้เลยอ่ะแล้วทำไมต้องพูดอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน ถ้าคุณมองเห็นท่านคุณจะเห็นว่าท่านจริงใจกับคุณและท่านรักคุณมากและท่านบอกว่า ท่านรักคุณเหนือกว่าสิ่งใดทั้งนั้นทุกคนเนาะทำไมเราจะร้องไห้ล่ะ ทุกคนนี่นะคะนะคะนี่คือร่างจริงของท่านถ้าคุณเห็นท่านในร่างใดท่านก็มีแต่ความเมตตาให้คุณท่านคือพ่อของคุณนั่นเองนะคะพ่อจากภพภูมิ พ่อจากภพภูมิ พ่อจากโลกคู่ขนาน พ่อจากภพภูมิลูกคู่ขนานที่เราบอกว่าคุณเป็นพ่อเป็นลูกมีสายสัมพันธ์อย่างไรอย่างหนึ่งกับคุณนั่นแหละท่านคือพ่อของคุณนะคะ โอ้ทุกคนไปต่อคะ ทุกคน โอ้ my god สามไม้เท้า ท่านปล่อยคุณมานะคะ ท่านปล่อยคุณมาเห็นไหม ปล่อยคุณมาให้มาเกิด แล้วท่านก็จะมอบสิ่งดีๆให้คุณคือธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นะคะ ท่านปล่อยทหารเอกนะคะ ให้ทหารเอกมาส่งคุณให้มาอยู่ในสุวรรณภูมิครั้งนี้ และชีวิตคุณนับจากนี้จะมีแต่โชคดี โชคดีนะคะ คุณเป็นทั้งเป็นลูกชายลูกสาวของท่านนะคะ แล้วชีวิตการงานของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสามไม้เท้าคือธุรกิจการงานมีการขยับขยาย ท่านจะมอบอู่งานใหม่ธุรกิจใหม่ ธุรกิจหนึ่ง ธุรกิจสอง ธุรกิจสาม คุณมีมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะ คุณจะได้รับแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณอะไรใหม่ๆที่คุณหยิบจับ ท่านมอบความสำเร็จการเงินการงานให้กับคุณ คุณมีสายสัมพันธ์กับท่านที่แท้จริง ถ้าท่าน ถ้าคุณมองเห็นตรงนี้ ให้คุณได้ตระหนักไว้เลยว่าท่านมาบอกคุณและนะคะ save random นี้ไว้นะคะ เพื่อเป็นสิ่งที่ดีงาม คอยเป็นยันคุ้มครองคุ้มภัยตัวคุณ ท่านบอกว่าถ้าคุณนะคะ อยากให้ท่านอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะแคปทันไหมนะคะ อยากให้ท่านอยู่ คุณก็นะคะ save ไว้ save หรือว่าบันทึกนั่นแหละค่ะ หรือว่าอะไรแล้วแต่คุณนะคะ รูปแบบนี้หาได้ยากมากนั่นเอง หรือว่า save random นี้ไว้ แล้วสิ่งที่ทุกอย่างที่คุณเห็นใน random นี้ มันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ภายในปีหน้า และจุดที่วิบากกรรมของคุณ มันจะไม่มีแล้ว มันสิ้นสุดภายใน สิบ วันนี้ สิบ วันนี้ค่ะ เพราะขึ้น สิบ ดาบนั่นเอง และเตรียมตัวเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่ท่านมากล่าวให้ลูกของท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ให้รับทราบนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ